ยองยินดีต้อนรับสู่ช่องชิคุณบุญญาจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่ลุมพินีเพลสพระรามแปดต้องบอกเลยนะคะว่าคอนโดนี้นะคะใกล้กับสะพานพระรามแปดและติดถนนอรุณอมรินทร์นะคะที่สำคัญนะคะใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะคะส่วนต่อขยายบางซื่อท่าพระนะคะก็คือจากตรงนี้เราก็สามารถนั่งแท็กซี่นะคะหรือว่าใช้รถตู้โครงการนะคะไปยังสถานที่ต่างๆได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะเพื่อนๆไปช้อปปิ้งนะโรงพยาบาลศิริราชนะคะแล้วก็ยังมีแบงก์ชาตินะคะใครที่ทำงานแบงก์ชาติทำงานศิริราชหรือว่าทำงานในโซนปิ่นเกล้านะคะบอกเลยว่าทำเลตรงนี้นะคะสะดวกมากค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันดีกว่านะคะทุกคนว่าข้างในเนี่ยห้องเราจะสวยแค่ไหนนะจ๊ะไปกัน ค่ะเราอยู่ที่สระว่ายน้ำของโครงการนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าสระว่ายน้ำนะมีทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่นะคะเพื่อนๆสามารถพาแฟนมาสวีทหรือว่าพาลูกๆมาเล่นน้ำได้เลยนะและที่สำคัญนะคะที่นี่นะยังมีฟิตเนสด้วยนะคะแล้วก็เครื่องเล่นที่นี่เนี่ย ค่อนข้างเยอะพอสมควรต้องบอกว่าคอนโดไซส์นี้มีเครื่องเล่นให้ขนาดนี้นี่ถือว่าเยอะมากค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูฟิตเนสกันนะจ๊ะ สำหรับสาย healthy นะคะบอกเลยว่าฟิตเนสที่นี่นะเครื่องเยอะมากแล้วก็ลูกเหล็กก็เยอะด้วยนะคะเนี่ยที่นี่นะคะลู่วิ่งนะมีถึงสี่ลู่วิ่งเลยนะทุกคนแล้วยังมีแบบเครื่องยกอย่างนี้นะซึ่งแบบบางโครงการก็ไม่ให้นะคะสำหรับที่นี่ถ้าฟิตเนสก็จะเปิดในช่วงของหกโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มเลยนะคะใครที่ทำงานเลิกไวหรือเลิกดึกก็ยังเล่นได้อยู่นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องกันนะคะว่าห้องสวยแค่ไหน ไปกันค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในห้องแล้วนะจ๊ะจะบอกว่าห้องนี้นะคะขนาดสามสิบเอ็ดตารางเมตรนะคะและที่สำคัญนะคะเหมือนเดิมที่ให้ก็คือ digital door lock นะจ๊ะ สำหรับคนที่ไม่อยากพกกุญแจแล้วอยากดูไฮเทคนะคะเราก็ให้ digital door lock ด้วยนะจ๊ะสำหรับห้องนี้นะนี่ ยังไม่หมดนะคะทุกคนแม้ว่าห้องนี้นะคะจะเป็นไซส์สตูดิโอสามสิบเอ็ดตารางเมตรนะแต่ห้องนะคะแบ่งสัดส่วนนะคะเป็นทั้ง living living room นะคะแล้วก็ตัวของห้องนอนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะพามาดูกันทีละส่วนเลยนะอ่ะมาดูในส่วนของ living room ก่อนนะคะเพื่อนๆนี่โอ้ย โซฟาใหญ่มากนะคะบอกว่าตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบหกแล้วนะทุกคนก็คือเกือบจะ heavyweight แล้วนะแต่ตัวโซฟาก็คือยังสามารถมีแบบเพื่อนๆมานั่งได้อีกสองคนนะจ๊ะนอกจากนี้นะคะที่เราให้ก็คือตู้วางรองเท้านี่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ยังมีชั้นสำหรับวางของด้วยนะคะตรงนี้นะเปิดปิดได้นะคะวางของวางหนังสือได้หมดเลยนะคะแล้วก็ยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆนี่ชั้นตรงนี้นะคะเป็นชั้นวางรองเท้านะเราสามารถที่จะแบบนั่งถอดถุงเท้ารองเท้าอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะก็คืออันนี้เราก็ให้ด้วยในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะจ๊ะในยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำนะคะ ให้แบบนี้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็แบ่งโซนแห้งโซนเปียกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มี partition นะคะสำหรับกั้นอาบน้ำนะคะใครที่อาบน้ำนะคะก็อาบไปนะคะใครที่จะนั่ง นั่งฉี่ก็ฉี่ไปนะคะตรงนี้นะก็คือแบ่งโซนแห้งโซนเปียกเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังให้เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะเรียกว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีอ่างล้างหน้านะคะขนาดใหญ่แล้วก็กระจกบานใหญ่แบบนี้ให้ด้วยนะจ๊ะ เรามาดูไฮไลท์กันค่ะเพื่อนๆนี่ ในโซนของห้องนอนนะจ๊ะ ห้องนอนนะคะก็คือให้ตู้บานใหญ่แบบนี้เลยนะทุกคนนี่สี่บานแบบนี้เลยนะคะใส่เสื้อผ้าให้จุๆไปเลยนะจ๊ะสำหรับสาวๆนะคะที่มีเสื้อผ้าเยอะนะคะสามารถแบบใส่กันให้จุใจไปเลยนะยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆไฮไลท์ก็คือ วิวจ้า นี่ สำหรับวิวห้องนี้นะคะจะเป็นแบบวิวไม่บล็อกนะ จะเห็นแบบวิวแบบโซนเมืองนะคะไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะในส่วนของโซนปิ่นเกล้านะนอกจากนี้นะคะเราจะเห็นว่าตรงเนี้ย มันเป็นบ้านคนเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีตึกสูงนะคะสร้างมาบังเรานะคะเราก็จะได้วิวแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะทุกคนนี่ ในส่วนของเตียงอันนี้นะคะเราให้เป็นเตียงห้าฟุตนะจ๊ะเดี๋ยวนอนให้ดูนะคะทุกคนห้าฟุตก็ไม่ ไม่เล็กนะนี่ นี่นอนกิ้งได้สบายเลยโอ้สบายจริงค่ะ <laughs> ในส่วนของเตียงห้าฟุตที่ให้นะคะก็คือให้ทั้งฟูกทั้งเตียงนะคะเพื่อนๆก็หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะจ๊ะนอกจากนี้นะคะอยากจะให้ดูไฮไลท์อีกอย่างนึงเพราะว่าห้องนี้นะคะเราใช้ interior ในการตกแต่งนะคะมาดูในส่วนของ wallpaper นะจ๊ะเพื่อนๆเป็น wallpaper เกาหลีนะคะเกาหลีเหมือนหัวน้องนะคะอันยองแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มันจะให้ความหนานะคะในส่วนของ wallpaper เกาหลีนะคะแล้วก็มันจะเขาเรียกว่ามันจะไม่ล่อนไม่หลุดง่ายนะจ๊ะนอกจากนี้นะคะอยากจะให้โชว์ไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะคะอันนี้เป็น ที่ชาร์จ wireless และนางก็คือเป็นโคมไฟที่บนหัวเตียงนอนด้วยนะเดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ขึ้นมาชาร์จให้ดูนะคะ นี่มันคือ wireless charging นะจ๊ะไม่ต้องมีสายให้แบบรุงรังอีกต่อไปนะคะเพียงแค่วางโทรศัพท์นะคะ iPhone Android ได้หมดนะก็สามารถที่จะแบบชาร์จแบตได้แล้วนะคะหรือว่าเฮ้ยวันนี้มีแฟนมานอนในห้องทำไงชาร์จได้อันเดียวหรือเปล่าไม่นะคะเดี๋ยวน้องจะเลื่อนให้ดู นี่แต่แฟนต้องใช้สายนิดนึงนะคะเส้นสายนิดนึงก็คือเสียบตรงนี้นะคะก็ชาร์จโทรศัพท์ได้อีกหนึ่งเครื่องนะจ๊ะ นี่ยังไม่หมดนะคะทุกคนไฮไลท์ของห้องนี้อีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะก็คือโซนครัวจ้า เทเด บอกเลยนะคะว่า โซนครัวเนี่ยปกติคอนโดอะค่ะเขาจะชอบให้แบบครัวอยู่ในห้องใช่ไหมแต่ว่าที่นี่นะคะ เป็นลุมพินีพระรามแปดนะคะโซนครัวจะแยกนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะปิดให้ดูนี่ นี่แล้วก็เปิดได้ด้วยนะคะ ก็คือแม้ว่าเพื่อนๆจะทำกับข้าวนะคะกลิ่นก็จะไม่เข้ามาในห้องนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญของห้องครัวของเรานะคะ บอกเลยว่าคนอื่นนะคะเขาให้ built-in ที่มากับโครงการใช่ไหมคะ เราไม่ให้นะคะ เราทุบทำใหม่นะคะ <laughs> ก็คือก่ออิฐฉาบปูนขึ้นมาให้เลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้คือปูนนะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะ เรา top ให้ด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือแบบมันจะคงทนในเรื่องของการทนน้ำทนชื้นนะคะ มากกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ได้อย่างนี้เพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยน built-in ห้าปี หก ปีไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ ก็คือใช้อันนี้ไปได้ตลอดเลยนะ และที่สำคัญนะจ๊ะ ระเบียงของเรานะคะ ก็คือเป็นระเบียงขนาดใหญ่แล้วมีที่กั้นนกให้แล้วนะจ๊ะ นอกจากนี้ก็ยังให้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะคะ ขนาดเท่าบุญเลยนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องซักผ้านะทุกคนก็คือให้แบบนี้นะคะสำหรับใครที่แบบ ชอบแบบอยากจะแบบเข้ามาในห้องที่แบบหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าห้องนี้นะ ตอบโจทย์มากนะคะ ในราคาแค่ล้านปลายๆเท่านั้นเองนะจ๊ะ เป็นไงคะ ถ้าสมมติว่าใครนะคะที่อยากจะเข้ามาดูห้องนะคะ นัดมาได้เลยนะคะ ในเพจและคอนโดก็ได้นะคะ หรือทักมาใน YouTube ของบุญก็ได้นะคะ แล้วบุญจะพาชมห้องนะคะ แล้วไว้พบกันที่ห้องสวยๆนะจ๊ะทุกคน